คล้ายๆว่าคนที่เจอได้เนี่ยต้องต้องมีบุญอ่ะมีบุญคือเขาไอ้พวกนี้เขาจะมาขอส่วนบุญเขาเขาก็เลยมาสื่อสารให้ให้เห็นได้คนปกติไม่เห็นหรอก มันมันบางทีเขาที่เขาเรียกว่าผีบังตา
ผมว่าถ้าถ้าคนที่รู้จะไม่เจอนะส่วนมากอะเนี่ยคนไกลๆนะที่เขาไม่รู้อะไรเลย อันนั้นอาจจะเจอ
ครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณในพื้นที่ของอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นจุดที่ไรเดอร์ส่งของนะครับอ้างว่าเจอสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือผีนะครับผู้ชมครับที่เจอถึงสี่ครั้งด้วยกันและพยายามขับหนีนะครับจนสติแตกนะครับผู้ชมครับด้านหลังคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นพื้นที่รกร้างนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยเอาขยะมาทิ้งเป็นจำนวนมากครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงในพื้นที่นะครับที่บ้านอยู่ละแวกนี้แหละครับว่าเขาเนี่ยเคยเจอสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรยังไงไหมแล้วก็ได้สัมภาษณ์น้องนักเรียนบางคนที่ขับผ่านช่วงนี้ตอนกลางคืนเนี่ยครับเขาเคยเจออะไรไหมลองไปฟังครับ
แต่ไอ้ตายนะมีคนตายกันเรื่อยแหละ
เนี่ย
ตรงตรงนั้นก็เด็กแถวนี้ชนราวสะพานตรงนั้น ลงจากสะพานนี้ก็
แล้วสะพานไหนลุงที่เขาบอกว่าเอาหั่นศพแล้วมาทิ้งอ่ะ
นู่นน่ะสะพานที่ว่าสะพานที่สามนั่นน่ะจากนี่หนึ่งสองสาม
อ๋อไกลไหมตรงนู้นเหรอ
อ่า
อืม
เออแต่ว่า แต่ว่ามันไอ้ไอ้เจอจริงๆมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีโทรกับเด็กแอร์แบกมานั่งกินเหล้ากันเฮฮากันทุกคืนโอ้โหปีเออ ทุกคืนปีใหม่นี่โอ้โหอยู่ทำไม่ได้แล้วมาจุด พลุกันปังปัง เนี่ยถนนเนี่ย โอ้โห อยู่ทำไม่ได้หมาแมวนี่ก็เจิงหมด
เราตลอดนะ
แต่กลางคืนไม่แน่บางทีมีวัยรุ่นเหมือนกัน
กลางคืนคือวัยรุ่นเขามานั่งแถวนี้กันใช่ไหม
มันมันมามันพวกเล่นของน่าจะเป็นพวกเล่นของ
เหรอคุณลุงเคยเจอไหม
ก็ผมไม่เคยมาแต่ว่าถ้าเท่าที่รู้ๆสายไฟเขาหายเยอะ
สายไฟหาย
อืมตลอดแนวเลยสายไฟทองแดงอ่ะ
อืมแล้วคุณลุงคิดว่าไอ้เรื่องไรเดอร์ที่เจอผีเนี่ยมันผีไหมหรือว่าคนหรือว่าอะไรไง
ถ้าคนขับว่าเป็นอย่างนี้น่าเชื่อนะ
อืม
มัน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 ทำให้งงอ่ะ มันทำให้งงอ่ะถ้าปกติแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะ
อืม อืม
มันมันมันแปลกอ่ะมันน่าแปลก
อืมแต่ว่าคุณลุงตอน
ถ้าครั้งเดียวก็ยังพอจะไม่เชื่อ
อืม
แต่หลายๆครั้งนี่มันน่าแปลก
อืม
มันเป็นงง
และไอ้ซอยเนี้ยมันสามารถไปทะลุไหนได้ไหม
ไม่ได้ครับไปเข้าใบบ้านเนี่ยแล้วก็ต้องย้อนกลับมา
อืม
นอกจากคนพื้นที่ที่เลี้ยงปลาตอนนั้นที่ที่ที่จะเข้าออกได้
อืม
อย่างเราไปก็ต้องกลับ
อืม
ก็ไม่เคยเจอพี่เนี่ยผมจอดตรงนี้เลยแล้วผมก็นั่งเล่นกับเพื่อนตรงเนี้ยก็ไม่มี
อ๋อก็ไม่ไม่ได้ไม่เคยเจออะไรใช่ไหม
ก็ไม่เคยเจอ
แล้วเคยมีคนตายอะไรไหมเคยมีอะไรเงี้ยแถวๆเนี้ย
ก็ผมเหมือน ครูที่โรงเรียนเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือน เคยมีข่าวเมื่อ หลายปีก่อนอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาฆ่าแล้วเอาศพ
อืม
ฆ่าหันศพไป ถ่วงน้ำหลังเอแบคอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ผมก็ไปเปิดคอมเมนต์เขาดูอ่ะก็จริงพี่ข่าวปีห้าเจ็ด